ที่หอประชุมโรงเรียนประภามนตรีสอง อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับ นายยงยุทธทรัพย์เจริญ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสมุทรปราการเขตหนึ่ง ให้เกียรติมาเป็นประธานนะครับ ในพิธีรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ อันเป็นสรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ ผู้บริหารและครูโรงเรียนเอกชนในระบบประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สืบเนื่องจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับ ประถมศึกษาสมุทรปราการเขตหนึ่ง ได้เสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ พศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด บัญชีที่สี่นะครับ ให้แก่ผู้รับใบอนุญาต ผู้จัดการ ผู้อำนวยการ และครูโรงเรียนเอกชน เฉพาะสถานศึกษานะครับ ที่จัดหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการ ที่มีคุณสมบัตินะครับ สมควรได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นเริ่มต้น ปฏิบัติการสอนมาแล้วนะครับ ไม่ต่ำกว่า แปด ปีบริบูรณ์ และทุกๆ ห้า ปีนะครับ สำหรับในชั้นสูงขึ้น นับแต่วันที่ได้รับอนุญาตให้ดำรงตำแหน่ง จนถึงวันก่อนพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา ของปีที่จะขอนะครับ พระราชทาน หกสิบ วัน เครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับ อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นนะครับ เพื่อพระราชทานแก่ผู้กระทำความดีอันชอบ อันเป็นประโยชน์แก่ประเทศ ศาสนาและประชาชน สำหรับปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้นะครับ มีผู้บริหารและครูโรงเรียนเอกชน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสมุทรปราการเขตหนึ่งนะครับ ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ อันเป็นสรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ จำนวนทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งร้อยสิบสี่ รายดังนี้ หนึ่ง นะครับ ชั้นที่สาม สัตติยดิเรกคุณาภรณ์ จำนวน แปด ราย สอง ชั้นที่สี่ จตุจถะดิเรกคุณาภรณ์ จำนวน สี่สิบสอง ราย และ สาม นะครับ ชั้นที่ห้า เบญจมดิเรกคุณาภรณ์ จำนวน เก้าสิบสี่ รายครับ
สร้างสรรค์งานข่าวโดย PENEAK สตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ